แม่นญาติผู้ใหญ่เนาะครับ อันนี้น้องสาวหล่าของแม่ เอ้ย น้องชาย น้องชายหล่าแม่ใหญ่สุขนะครับ คนนี้ นี่ละ น้องชายหล่าแม่ใหญ่สุข ก็มีผู้เดียวนั่นละ เดี๋ยว
คนเหลือสองหนึ่ง
เหลืออยู่สองสามคน เหลืออยู่สามคนละตระกูลนี่
บ่ ผู้ชายไหม
ผู้ชายเหลือผู้เดียว สองคน ก็ว่าไงรุ่นเด้ ผู้หญิงผู้เดียว นี่ละก็พี่น้องกับมาตุ้มมายามมาหากัน ก็ยามการยามงาน คันบ่เต็นบ่ตายก็บ่ได้มาหากันละ ต่างคนต่างทำมาหากินกันครับ ซุมื้อนี้ จั่งใดก็ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนภาคอีสานเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้แหน่เด้อครับเด้อ ช่องลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์ จั่งใดก็
เพิ่นอยากได้เบอร์โทรนะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรกับน้าได้เด้อ น้า นี่ล่ะ มาก็มาเบิ่งกันครับ ยามการยามงานเบิ่งแยงกัน มื้อนี้พ่อใหญ่จานโฆษกประจำหมู่บ้าน มันเป็น สท. นำครับ โอ้ ทำงานหลายหน้าที่ผู้นี้ ขยันขันแข็ง คนโทรศัพท์บ่ว่างจักเทื่อ จักมันหยัง มีแต่คนโทรมาหา <laughs> มื้อนี้ก็สิรับหน้าที่เป็นโฆษกในงานนี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งแน่ๆ บ่เห็นชัดจักเทื่อ ไอ้หล่อๆ นี่แหม โอ้ย ว่านักธุรกิจใหญ่ว่าติเนี่ย <laughs> นะครับ
สิได้ออกมางานศพบ่มื้อนี้
นี่แหละครับก็พี่น้องก็กินข้าวกินปลากัน แขกไปไทยมา เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำตามชีวิต มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายครับ เดี๋ยวตอนบ่ายก็เริ่มเคลื่อนศพไปวัดนะครับ ไปเมรุ ไปส่ง ไผเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดซับตะไคร้กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้นำแน่ กดช่องลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์ มือใหม่ครับ กำลังหัดเฮ็ด หัดถ่ายยูทูบ นี่แหละ
ลูกเลยมาหลายครับเนี่ย
ลูกหลานไผมันหลายแท้ <laughs> เออ
เดี๋ยว คือนั่งคือไก่แต่
บ่รับแขกเลย
เออ
ไงปั้น ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามากด เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อ อย่าลืมกดซับตะไคร้ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้นำแน่ ให้เป็นกำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ